วันนี้นะคะอยู่กับบรรดาน้องน้ำมากมายก่ายกองนะคะ เหมือนกันเลยอ่ะ คือไม่อร่อยเหมือนกัน ตอนนี้ทั้งจมูกทั้งลิ้นคือพังแล้วอ่ะ ทำไมคลิปนี้มันทำลายตัวเองขนาดนี้ สวัสดีค่ะ อยู่กับ TangTang Channel วันนี้นะคะอยู่กับบรรดาน้องน้ำมากมายก่ายกองนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวน้ำกัน เหตุเกิดนะคะที่ซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะ ก็เนื่องจากเดินผ่าน shelf ขายน้ำแล้วก็รู้สึกว่าทำไมมันถึงมีน้ำอัดลมเยอะแยะมากมายขนาดนี้ ที่ทุกคนเห็นนี้ไม่ใช่เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่หมักจากข้าวแต่อย่างใดนะ เราเริ่มจากฝั่งนี้ก่อนเลยนะคะ อันนี้ก็คือจูปาจุ๊บ Sparkling Strawberry นะ เครื่องดื่มนมเปรี้ยวอัดก๊าซรสสตรอเบอรี่ คือเกริ่นก่อนเลยว่าจริงๆเป็นคนไม่ชอบกินสตรอเบอรี่ แต่ว่าวันนี้ก็จะต้องมารีวิวนะคะ อันนี้ทุกคนอาจจะแบบคุ้นเคยอยู่แล้วป่ะ เพราะมันเป็นลูกอมมาก่อน กลิ่นหอมนะ กลิ่นเหมือนแบบลูกอมเลย สีแบบว่าอมชมพูนิดนึงนะคะ แล้วก็มีความซ่า กลิ่นเหมือนลูกอมแบบสตรอเบอรี่เลยอะ เพราะว่ามันเป็นสตรอเบอรี่ <laughs> นึกไม่ออก มันเหมือนน้ำแดง เหมือนไหม ไม่เหมือน มันก็เหมือนน้ำสตรอเบอรี่แหละ แต่ว่ามันซ่า อธิบายไม่ออกคือมันเหมือนน้ำแดงโซดา แต่ว่ามีความแบบหวานหวานของผลไม้ เออ นี่ต้องอธิบายแบบนี้แหละมั้ง จริงๆน้ำแดงที่เรากินกันคือมันมาจากสละใช่ไหม ไม่ใช่พยัญชนะ สละที่เป็นลูกแบบว่าเล็กๆมีขนนะคะ ตอบมาค่ะ ก็ยังอยู่ที่จุ๊บปะจุ๊บนะคะ จริงๆแล้วยี่ห้อเนี้ยไม่ได้ทำแค่แหละลูกอม ไม่ได้ทำน้ำดื่มนะ ล่าสุดตังๆเห็นมีแบบชมพูอาบน้ำ สบู่อาบน้ำด้วย ก็น่าจะหอมนะถ้าใช้นะคะ อันนี้เป็นรส Sparkling Grapes เครื่องดื่มอัดก๊าซรสองุ่นนะคะ ชิงหุยสีสวย เราจะไม่เทเยอะ เดี๋ยวเราจะอิ่ม กลิ่นก็องุ่นค่ะ มันก็ควรจะเป็นกลิ่นองุ่นแหละ รสชาติก็องุ่น <laughs> ให้รีวิวยังไงอะ ก็มันเป็นรสองุ่นกับโซดา ก็ดีค่ะ ไม่หวานมาก ซ่ากำลังดี ไม่ได้ซ่าแบบเวอร์เวอร์หรือแบบแสบคอจนเกินไป ต่อไปก็คือเครื่องดื่มอัดก๊าซรสส้มนะคะ Sparkling Orange อุ้ยอันนี้นึกถึงแบบพวกอีโนเลยอ่ะ ใครกดรสแน่นเฟ้อ กลิ่นคือแบบใช่เลย มันก็คือเหมือนน้ำส้ม แฟนต้า มิรินดา แต่ว่ามันหวานน้อยกว่า ไปจบแล้วอิ่ม <laughs> ต่อมานะคะ อันนี้ก็คือเหมือนแบบเหมือนอยู่ในห้องแลบวิทยาศาสตร์ปะ แล้วแบบเป็นเจือเคมีหรือเป็นสารเคมีอะไรสักอย่างหนึ่ง อันนี้คือบันดาเบิร์ก root beer beverage ซึ่งบอกเลยว่าเป็นคนไม่ชอบกิน root beer คือตังรู้สึกว่ามันกินแล้วเหมือนแบบเหมือนน้ำยาหม่องอะถ้าเพื่อนคนไหนชอบนะคะก็คอมเมนต์ว่าหนึ่งก็ได้ ถ้าไม่ชอบก็คือคอมเมนต์สองแล้วก็ลองพิมพ์มาว่ารู้สึกเหมือนกินอะไร บางคนก็บอกเหมือนกินยาแก้ไอ ตังรู้สึกว่าเหมือนกินแบบน้ำยาหม่อง เฮ้ยแต่แพ็กเกจเขาสวยงามนะ เปิดไง <laughs> ในนี้มีใครชอบกิน root beer ไหมคะ
ชอบกินเบียร์ค่ะ
<laughs> กินมันเหมือนยาหม่องจริงๆนะ มา ไม่เหมือนกินน้ำยาหม่องจริงๆนะ แต่ว่าเคยกิน root beer มาก่อน แล้วก็รู้สึกว่าก็รสชาติเหมือน root beer เมืองไทย เหมือนกันเลยอ่ะ คือไม่อร่อยเหมือนกัน ต่อมาค่ะ อันนี้ ginger beer เป็นเครื่องดื่มรสขิงอัดก๊าซ เคยกินน้ำขิงนะ แต่ไม่เคยกินน้ำขิงอัดก๊าซมาก่อน ถ้าเขาทำขายได้ มันก็ต้องอร่อยแหละมั้ง อิ่ม <laughs> อันนี้ก็จะมีใสๆนะคะ แล้วก็มีสีเหลืองนิดนึง อืมกลิ่นก็เหมือนน้ำขิงเลย <laughs> ตอนเนี้ยแก๊สคืออยู่ตรงนี้แล้วอะกินน้ำขิงปกติดีกว่า คือมันก็เป็นน้ำขิงแหละ แต่ปกติที่เราชงกินมันจะเป็นแบบว่าค่อนข้างหวานๆใช่ไหมคะ อันนี้มันจะแบบไม่ค่อยหวานเท่าไหร่ แล้วก็มีความซ่า <laughs> จะเลอแต่เกรงใจ เก็บไว้ก่อน <laughs> ต่อมาค่ะ ยังอยู่ที่บันดาเบิร์ก Traditional Lemonade น้ำหวานกลิ่นเลมอนอัดก๊าซนะคะ จากออสเตรเลียนำเข้าโดยยานนาวา กลิ่นก็เป็นแบบน้ำมะนาวปกติ แต่มันเป็นเหมือนแบบมะนาวที่แบบไม่หวานอ่ะ มันเป็นมะนาวที่มีรสชาติขมนิดนึง
ผมเปลือกมะนาว
อืมใช่ ต่อมาค่ะ เรามาเปลี่ยนยี่ห้อกันบ้างนะคะ ยี่ห้อนี้ ยี่ห้อ Thomas Henry Elderflower Tonic Water เครื่องดื่มอัดก๊าซกลิ่นดอกเอลเดอร์นำเข้าโดยสาทรเหนือ อิ่ม โอ้ยเอลดอก elder เป็นไงอ่ะ เหมือนเหมือนกินเก๊กฮวยเลย มันไม่ใช่เก๊กฮวยใช่ปะเหมือนน้ำเปล่าเลยอะแต่ว่ามีฟองฟอง
นี่หนูก็เคยกินนะกินนะกินนะอุ้ย
โอ้ยไม่โอเค
การไม่เชื่อ
เหมือนกินแอลกอฮอล์ล้างแผลหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอะมันติดลิ้นอะ
ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะไม่ได้แย่ขนาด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 นั้นนะ
อ๋อตัวนี้มันเฟื่อน
สมมติอันเนี้ยคือเฟื่อนใช่ป่ะ อันเนี้ยคือแบบยิ่งกว่าความเฟื่อนอะ
เหมือนเปลือกมันอะ
อ๋อเหมือนเปลือกมะกรูด อันนี้คือ Double Dutch Pomegranate and Basil นะคะ Premium Mixer Pomegranate ก็คือทับทิม Basil คือใบกะเพรา
กะเพรา โหระพาโหระพาโหระพา
อ้าวแล้วกะเพราอ่ะ
เออ sweet basil
ไม่ค่อยมีกลิ่นแบบกลิ่นเบาๆเบามากๆอืมเหมือนต้ม อีนี่มันติดลิ้นอยู่อะ คือตอนแรกอ่ะกินอันนี้ใช่ไหมก็จะรู้สึกว่าอ๋อเออมีแบบโหระพาเบาๆแล้วก็ไปเจอกับอันนี้ที่มันติดลิ้นอยู่ก็คือแบบขมมะกรูดกับใบโหระพาอีตัวเนี้ยทำลายทุกอย่างก็เหมือนกินน้ำสมุนไพรแล้วก็มีโหระพาเบาๆนะคะต่อมา อันนี้คือ traditional soda ginger beer อีกแล้วนะคะเครื่องดื่มกลิ่นขิงอัดก๊าซอันนี้จากประเทศออสเตรเลียอีกแล้ว อืมอันนี้กลิ่นแรงกว่ากลิ่นมันแบบไม่หวานเหมือนน้ำขิงเมืองไทยแล้วอ่ะกลิ่นแบบกลิ่นแบบไม่ค่อยน่าเป็นมิตรเท่าไหร่เลยอะ เหมือนน้ำขิงที่ไม่ใส่น้ำตาลแต่ว่าใส่โซดา อันนี้คือ Mandarin and Seville Orange Jigger เครื่องดื่มอัดแก๊สตา Fentimans นะคะจากอังกฤษเช่นเดียวกันสหราชอาณาจักร
อ้าวเห็นมันมีอะไรอยู่ใต้ขวด
อ๋อเออมันจะมีชั้นนิดนึงแล้วก็มีเธอด้วย กลิ่นเหมือนอีโนรสส้มอีกแล้วแต่ว่าเบากว่า เหมือนน้ำส้มซันควิกทุกคนต้องเคยกินตอนเด็กมันจะเป็นน้ำส้มซันควิกที่แม่จะต้องเอาไปแบบผสมกับน้ำเปล่าอ่ะอันนี้คือแบบเหมือนน้ำส้มซันควิกเลยแต่ว่าเจือจางกว่าไม่หวานเท่าแล้วก็มีความซ่าของโซดา เฮ้ยอันนี้น่าจะอร่อยนะคะ Rose Lemonade อันนี้เหมือนเคยเห็นตามพวกร้านอาหารฝรั่ง อันนี้กลิ่นแบบมีกลิ่นเหมือนมะนาวเบาๆแบบเบาๆ <laughs> จะเลยแต่เขินอ่ะ อันนี้ก็คือน่าจะปกติที่เคยกินกันนะคะเหมือนเป็นแบบ pink lemonade อะไรแบบนี้แต่อันนี้ก็คือจะไม่หวานมากอันนี้ถ้าใครชอบไปกิน เนื้อย่างตามร้านอาหารญี่ปุ่นหรือว่าไปเที่ยวประเทศญี่ปุ่นบ่อยๆก็น่าจะต้องเคยเห็นนะคะเพราะว่ามันก็คือรามูเน่เครื่องดื่มอัดก๊าซ นี่ถ้าทุกคนมาดูตรงนี้นะ เดี๋ยวมันจะมีลูกบอลใช่ไหม พอเราเปิดแล้วมันก็จะมีลูกบอลแล้วเราก็ต้องกดให้ลูกบอลมันลงมานะคะ ซึ่งเคยเห็นคนอื่นเปิดแต่ว่าไม่เคยเปิดได้เองเลย ข้างบนนี้จะเป็นลูกบอลอยู่นะคะ วิธีการเปิดก็คือกดลงไปแบบนี้ปะ
เอาไอเอาไอ
จะเลยแต่เขินอ่ะ นี่นะคะ เราก็แกะอันบนออกมาจากอันนี้ เสร็จแล้วเราก็เตาะลูกบอลลงไป ว้ายนี่แล้วลูกบอลข้างบนก็จะหล่นมาอยู่ตรงนี้ ซึ่งก็ไม่เข้าใจว่าทำไปทำไมอ่ะ ใครรู้ว่าทำไมต้องทำสิ่งนี้ก็คอมเมนต์มานะคะ หรือจะคอมเมนต์ว่า เหมือนเซเว่นอัพหรือสไปซ์หรือแบบอะไรแบบเนี้ย จริงๆแล้วมันมีหลายรสมากเลยนะ มีรสมะนาวมะพร้าวส้มโอ <laughs> ใช่โอยิวไม่ใช่ ไม่รู้อ่ะแต่มีเยอะอ่ะแบบมีมะนาวแน่นอน ต่อไปค่ะ อันนี้ก็คือ Sparkling Raspberry นะคะ กินเหมือนน้ำสละอ๋อ มันเหมือนผลไม้ไทยสักอย่างหนึ่งที่แบบไม่ใช่ราสเบอร์รี่อ่ะ มันเหมือนผลไม้ไทยอะไรสักอย่างหนึ่งที่แบบผู้ใหญ่ชอบให้เด็กแบบกินแต่แบบเด็กจะไม่ชอบอะลองดมก่อนก็ได้จะเลอะแล้วนะ น่าเกลียดอะ
เหมือนน้ำอะไรที่
ที่แบบ
ผู้ใหญ่ชอบบังคับให้กิน
เออตอนเด็กๆอ่ะเขาบอกว่าส่วนผสมมีโซดา น้ำตาล น้ำเชื่อม น้ำผลไม้เข้มข้น สารสกัดขิงหมัก แต่มันก็ไม่เหมือนขิงนะ ถ้าใครอยากรู้ว่ารสชาติมันเป็นยังไงนะคะ ก็ลองไปซื้อดู ต่อไปค่ะ อันนี้คือยี่ห้อเดียวกันแต่ว่าเป็น Curiosity Cola หรอ Curiosity ที่แปลว่าสงสัยอะนะ โคลาที่สงสัยเหรอ เฮ้ยเหมือนลูกอมปอแปะที่เป็นรสโคลา <laughs> ทำไมคลิปนี้มันทำลายตัวเองขนาดนี้ เหมือนโคลารถเข็นน่ะ แบบแต่ก่อนตอนเด็กๆมันจะมีงานวัดที่เป็นแบบเครื่องดื่มรถเข็นอัดลมอ่ะ แล้วเขาก็จะเป็นกระบวยเล็กๆใช่ไหมคะ แล้วเอารถอะไรลูก แล้วเขาก็ตักใส่แล้วก็ไปเติมแก๊สอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ ต่อมาก็คือ Hiroshima Cola a drink to make Hiroshima fresh up ก็กลิ่นเหมือนเครื่องดื่มโคลาทั่วไป อิ่มมากเลยตอนนี้ เหมือนโคลาบ้านเราเดะเลย ได้ยินด้วยเหรอ สุดท้ายก็คือโซล่าอิโรไม่ใช่โซล่าอาโออิแต่อย่างใดโซล่าอิโรโคล่านะคะ ทำไมเขาถึงเขียนว่า ซีทัชิ salty taste salty taste ก็คือรสชาติเค็ม ตอนนี้ทั้งจมูกทั้งลิ้นคือพังแล้วอะกลิ่นเหมือนพวกแบบเลมอนเนดหรือแบบมะนาวที่อัดก๊าซอะ มันเค็มจริงๆแหละ มันมีเกลือด้วยอ่ะ มีสารให้ความหวานนะคะ สารควบคุมความเป็นกรดแล้วก็เกลือ แล้วก็ชา เหมือนเป๊ปซี่สีฟ้าแต่ว่าใส่เกลือก็กินได้นะ แต่ถ้าให้เลือกก็ก็ไม่ต้องกินก็ได้ ผู้ชนะในวันนี้นะคะ ได้แก่โทมัสแฮร์รี่ ใครที่อยากจะสัมผัสรสชาติน้ำที่แบบเคลือบลิ้นแล้วก็มีความแบบไม่อร่อยอ่ะ ก็ไปลองซื้อนะคะโทมัสเฮนรี่ Elderflower ก็ถ้าสมมติพูดถึงราคาก็ทั้งหมดนี้ก็คือวันนั้นที่ไปซื้อมาก็บิลประมาณแบบ สามพัน กว่าบาท คือมันเป็นของ Import แหละ มันก็มาจากประเทศนู้นประเทศนี้อะไรแบบนี้นะคะ ถ้าใครอยากลองก็ตัวนี้นะคะ ถ้าถามว่าอร่อยที่สุดก็คืออันนี้ อุ้ยแต่ว่าอันนี้ก็โอเคนะ คือสามอันเนี้ยมันกินง่ายอ่ะ มันแบบมันเหมือนเป็นผลไม้ทั่วไป ไปค่ะ ถ้าใครดูมาถึงตรงนี้นะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะ จะได้มีคลิปใหม่ๆมานะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันต่อว่าคนอื่นจะคิดว่าน้ำนี้รสชาติเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็กำลังจะคัดเลือกสุดยอดแห่งความอร่อย เพื่อไปให้คนด้านล่างชิมนะคะ รับรองว่าอร่อยแน่นอน เคยกินโคลาจรวดปะ จริงๆ กินได้ เหมือนไหม อันนี้จะเป็นรสราสเบอร์รี่ค่ะ เหมือนที่ตอนกินเด็กๆอ่ะ เฮ้ย อันนี้มีอ่านเลยเป็น root beer กิน root beer ไหม
ขวดยาวิทยาศาสตร์เนี่ย ต้องผสมอะไรมาแน่เลยอะ
ไม่ได้ผสม
ยามอง
อยากให้ลองชิมค่ะ
จินโทนิก
โทมัสเฮนรี่
มันเหมือนกินเปลือกมะนาวขมๆเข้าไปอะ
เห็นไหม ทำงานเหนื่อยๆ
มาแกล้งอะไรผมวะเนี่ย รอบที่แล้วก็บอกหลอกเป็นอะไรเทริยากิ
<laughs> มันเป็นเทอริยากิไง ซอสช็อกโกแลต
ซอสช็อกโกแลต
กูอยากให้มันแบบพลิกเป็นช็อกโกแลต
แล้วรอบนี้จะแกล้งอะไรผมอีกเนี่ย
น้ำเปล่าดูสีใสขนาดนี้
นี่อะไรอ่ะ
ถ้าอยากให้รีวิวอะไรอีกนะคะ หรือว่าอยากให้กินอะไรแปลกๆอีกก็ลองคอมเมนต์มาบอกนะคะ หรือว่าใครที่แบบว่าอยากจะลองชิมขวดไหนอะไรแบบเนี้ยก็สามารถคอมเมนต์มาบอกได้นะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย